ในส่วนของสถานการณ์ วันนี้นะก็สถานการณ์ ก็คือตามภาพข่าวนะ ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงจะก่อเหตุในเส้นของไอคูวิงและต้นไม้สูง เพราะฉะนั้น ในส่วนของภารกิจเราวันนี้ก็ ลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ แหล่งที่คิดว่าเป็นแหล่งหลบซ่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือว่าเป็นที่ประชุมวางแผน สำหรับ ภารกิจในวันนี้ ภารกิจวันนี้ก็คือพิสูจน์ทราบ มันมีสองภารกิจเหมือนเดิม ภารกิจแรกก็คือพิสูจน์ทราบแหล่งที่คาดว่ากลุ่มปกลจะมาประชุมเพื่อเตรียมการวางแผนในการก่อเหตุ ภารกิจที่สองภารกิจที่สอง ก็คือ การขึ้นด่าน pop-up ควบคุมพื้นที่ ควบคุมพื้นที่ ในส่วนของการปฏิบัติการปฏิบัติก็ ออกจากกองร้อยผ่านขึ้นสะพานข้ามสะพานไป นะแล้วก็ไปลาดตระเวนไปตามถนนเส้นเลียบคลอง เส้นเลียบคลองแล้วก็ไปวกลงแถว บริเวณหลังบ้านมักกะตา นะ ให้เข้าพิสูจน์ทราบแถวหลังบ้านมักกะตา แล้วก็ ขึ้นมา pop-up บนถนน เป็น ภารกิจที่สองที่ pop-up เส้นนั้นเสร็จนะเส้นนั้นเสร็จก็ move มา เส้นไอกูวิง เส้นไอกูวิงใน อีกเส้นหนึ่งเพราะฉะนั้น pop-up จะมีอยู่สองห่วง pop-up จะมีอยู่สองห่วง แล้วก็หลังจากนั้นก็ move move เข้า เข้ากองร้อยเหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนของภารกิจการปฏิบัติก็หนึ่งวันภายในวันนี้ เริ่มปฏิบัติภารกิจ หนึ่งโมง
แปดสี่สิบ
แปดสี่สิบ
เก้าโมง
เริ่มปฏิบัติภารกิจศูนย์เก้าสามศูนย์ เก้าโมงครึ่งแล้วก็จบภารกิจ ศูนย์ห้า สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ภารกิจสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ในส่วนของคำแนะนำในการปฏิบัติถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ ที่เราไม่ได้คาดคิดมีการอาจจะมีการซุ่มโจมตีชุดลาดตระเวน นะ ก็เน้นย้ำในส่วนของกฎการปะทะและก็สองนะการเปิดฉาก เปิดฉากกับฝ่ายตรงข้ามขอให้เปิดฉากด้วยลูกซองก่อน ให้เปิดฉากด้วยลูกซองก่อนนัดแรกจะต้อง เรียกไปก่อนอย่างน้อยมันลูกซองมันบาน สิบยี่สิบเมตรมันได้อยู่ เพราะนั้นเปิดฉากครั้งแรกจะต้องเปิดฉากด้วยลูกซองก่อน แล้วทีนี้ก็ดำเนินกลยุทธ์ ต่อไป ก็ขอให้มีการซักซ้อมด้วยมีการซักซ้อม ในระหว่างที่ ลาดตระเวนไป ขอให้มีการซักซ้อมการปฏิบัติจะได้รู้เบอร์กันจะได้รู้ว่าใครอยู่อยู่ตรงไหนใครทำหน้าที่อะไร นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการซักซ้อม คงเชื่อได้เลยว่า พอมีเหตุขึ้นมาแล้วเราจะสับสน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปลาดตระเวนไปด้วยแล้วก็มีการตั้งสมมติฐานว่าโดนชุดลาดตระเวนนะโดนซุ่ม เราก็จะปฏิบัติการตอบโต้ ดำเนินกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามยังไง ขึ้นอยู่กับหัวหน้าชุด แล้วก็รองหัวหน้าชุด นะเพราะนั้น ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะขอให้หัวหน้าชุดไปกำกับดูแลอีกทีในส่วนของรายละเอียดในการปฏิบัติในการตั้งสมมติฐาน นะตั้งสมมติฐานหนึ่งอย่างสองอย่างได้ นะสองอย่างสามอย่างแล้วแต่หัวหน้าชุดเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องมีการซักซ้อมก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการซักซ้อมแน่นอนนะเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้นะเพราะบางคน ซ้อมครั้งแรกผมก็เชื่อว่าครั้งแรกก็ยังสับสนอยู่แต่ครั้งที่สองที่สามนะจะเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองต้องต้องอยู่ตรงไหนต้องอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะการการดำเนินกลยุทธ์นะต้องดูภูมิประเทศด้วยนะว่า ภูมิในภูมิประเทศเราสามารถ เข้าตีในลูกขบวนของหน้ากระดานได้ไหม นะหรือว่าจะตีโอบหรือจะตีเจาะ นะหรือว่าจะตีฉกฉวย ยังไงก็แล้วแต่นะก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับภูมิประเทศนั้นๆนะภูมิประเทศในส่วนของ เอ โอ ที่เรา ได้รับมอบไป นะ เอ โอ ที่ได้รับมอบไป นะในส่วนของการช่วยรบนะ การส่งกำลังหลักก็อยู่ที่กองร้อยนะการส่งกำลังหลักก็อยู่ที่กองกองร้อย นะ ให้แต่ละคนนะเตรียมรป นะที่จำเป็น ในการปฏิบัติภารกิจ ไปให้เรียบร้อย กล้อง กล้องส่องทางไกล กล้องส่องทางไกลกลวยเสื้อสะท้อนแสงกระบอง
อืม
นะวิทยุสื่อสาร
อืม
นะขอให้ไปเตรียมมาให้เรียบร้อยนะรายละเอียดในส่วนของชุดใครจะรับผิดชอบเรื่องอะไรนะให้หัวหน้าชุดนะเป็นผู้รับมอบไป นะ การบังคับบัญชา บังคับบัญชาหมู่บอยหัวหน้าชุดไปเป็นรอง
ใช่ไหม
จะจำเป็นรองหัวหน้าชุด สายการบังคับบัญชา นะก็ให้ไปว่าตามนั้นแล้วก็ไปมอบหมายรายละเอียดในส่วนที่จะต้อง โหลดไปในส่วนส่วนที่ต้องแบกไปกับข้าวหนึ่งมื้อก็เฉลี่ยกันไปใครแบกเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ นะก็ก็ว่ากันไป ในส่วนของการติดต่อสื่อสารนะก็ เหมือนเดิม นะการติดต่อสื่อสารหลักก็จะใช้วิทยุสื่อสารนะใช้วิทยุสื่อสารใช้ไอคอม นะ การติดต่อสื่อสารรองนะก็จะเป็นระบบซีโร่ นะจะเป็นระบบซีโร่ นะมัน <coughs> ผู้กองจะดูว่าในส่วนของ เมื่อวานเมื่อวานไม่ไม่ค่อยได้ได้ฟังเท่าไหร่แต่วันนี้ว่าจะจะฟังดูว่าการติดต่อสื่อสารในส่วนของวิทยุมันมันใช้ได้ไหมมันถึงไหม
ไม่ถึง เริ่มเรียก เริ่มเรียกแต่ ไม่ถึง ก็รับรับได้
รับได้ใช่ไหม
ครับแต่ไม่ตรงไม่
ว่า
ตรงกับไม่ถึงครับ
ไม่ถึงลงไว้ดูดีเป็นลานะ
ไม่แล้วภายในชุดเนี่ยติดต่อกันได้ไหม
ได้ครับ